นะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเรามา <coughs> อัปเดตอันดับสัตว์เลี้ยงนะครับที่รวย top 5 ของโลก
สัตว์เลี้ยงที่รวยหรือยังไง
อ่า รวยรวยรวย
คือหมายความว่าคือที่แพงหรือว่าที่สัตว์เลี้ยงที่
รวยบางทีเขาอาจจะแบบว่ามีทรัพย์สินนึกออกไหม
สัตว์เลี้ยงที่รวยนะโอ้โหยังไม่เคยเจอเราไปดูดีกว่า
เออ ผมว่าจะอิจฉาก็ได้อะ
ครับ
ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพรในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยค่ะ มากันที่คุณชาญชานนท์กันดีกว่านะคะ ก็เรียกว่าทำงานกับ Central มานานแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็อยากจะไปเป็นพ่อค้าเองเปิด Collection Fashion ของตัวเองค่ะ ถ้าคนที่เคยติดตามข่าวสังคมอยู่คงเคยคุ้นหน้าของไฮโซหนุ่มหล่อนะคะหุ่นล่ำด้วยนะคะ คุณชาญชานนท์นะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเศรษฐีนีดูไบมูนาอัลซารุนีที่เกิดกับสามีเก่า ชาญชานนท์ค่ะหนุ่มสังคมที่ครั้งหนึ่งนะคะก็เคยออกงานแทบทุกวัน แต่วันนี้นะคะเขามามุ่งมั่นกับการทำงาน และการดูแลตัวเอง ปัจจุบันค่ะเขาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ฝ่ายการตลาดห้างสรรพสินค้าเซนรับผิดชอบเรื่องการตลาดส่งเสริมการขายโฆษณาประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการจัดอีเวนต์ และก็ยังมีธุรกิจเสื้อผ้า Insomnia by Vira ที่ตนนั้นนะคะปลุกปั่นกับเพื่อนสนิทจนเป็นรูปเป็นร่างแล้วกว่า 1 ปี งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็เผยว่าเคยลองมาเป็นพ่อค้าขายเองในห้างเซ็นก็เลยทำให้เข้าใจหัวอกลูกค้าเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
เคยมาขายเองประจำเลยครับ ลูกค้าไม่รู้ฮะเราเป็นใครยังไง แล้วก็แบบยืนขายกับพนักงานขายแหละ พอเรามาขายเองเราได้รู้ปัญหาหน้างานว่าโอเค พนักงานขายตอบไม่ครบหรือเปล่าไซส์มีปัญหาหรือเปล่า pattern มีปัญหาเปล่าคือก็เลยพยายามมองว่าโอเค ทุกครั้งที่มีปัญหากับลูกค้าทุกครั้งเป็นการเรียนรู้ เราจะได้มาสอนพนักงานขายด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ขายเองเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วแบรนด์เรามีปัญหาอะไรบ้าง feedback ค่อนข้างดีจากดาราเซเลบริตี้ต่างๆนะครับมาใส่ไปร่วมงานใส่ไปออกงานต่างๆเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างดาราบางท่านบางทีนะครับเราก็ให้เขายืมบ้างเงี้ยนะแต่ว่าพอเขายืมแล้วเขา happy เขาก็มาซื้อต่อนะฮะหลายท่านมากเลยนะครับ
แวบๆสวยมากเลยนะคะ เอามาช่วยโปรโมทที่รายการเราก็ได้ ไฮโซ Happenings ค่ะ